ทบทวนความจำกันอีกทีนึงจำได้ไหม Mindset ตั้งเป้า วิเคราะห์นำเข้าสร้างหน้าร้านผ่านโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์อ่าอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าเครื่องมือสื่อสารการตลาด เว็บไซต์ดีแค่ไหน สินค้าดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีช่องทางในการสื่อสารกับลูกค้า บอกให้ลูกค้าบอกให้ชาวโลกรู้ว่าเฮ้ยผมอยู่ตรงนี้ หน้าร้านผมอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไม่มียอดขายนั่นเอง อันแรกเลยไลน์ รู้ไหมไลน์ขายของได้ ขายยังไง เออ ขายยังไงนะครับ จริงๆไลน์เนี่ยใช้เป็นหนึ่งคือใช้เป็นเครื่องมือในการให้ข้อมูลลูกค้า เวลาลูกค้า เพราะฉะนั้นเวลาท่านสร้างแฟนเพจหรือสร้างหน้าร้านนะ ท่านต้องมีปุ่มลิงก์ add ไลน์ นะเพราะพฤติกรรมของคนซื้อของออนไลน์เนี่ย พอเขาดูเสร็จไม่ใช่เขาออกแล้วไปโทรนะ เขาจะ inbox หรือเขาจะไลน์เข้ามา เพราะฉะนั้นท่านต้องมีปุ่มนะครับ แล้วระบบไลน์ที่มันเจ๋งก็คือว่ามันมีระบบไลน์ที่เราเรียกว่าเป็น Line Catalog หรือ Line Ad หรือ Line Ad เคยได้ยินไหม Line Ad ตอนนี้เป็นสมาชิก Line Ad อะไรอยู่บ้าง มีไหมที่เราไปเข้ากลุ่มต่างๆ แล้วเขาส่งข้อมูลมาให้เราตามวันเวลา นั่นแหละเขาเรียกว่า Line Ad นะครับ Line Ad เป็นระบบที่เราลงทุนแค่ปีละนะ ห้า ห้าจุดเก้าเก้า เหรียญประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทต่อปีลงทุนได้ไหม สามถึงสี่ร้อย บาทต่อปีนะครับ เราสามารถสร้างกลุ่มของเราเองขึ้นมาได้นะครับ เช่นการสร้างคือการขายผ่าน Line Ad เนี่ยผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ว่ามันเป็นการสร้างการขายเฉพาะกลุ่มหรือ niche market อย่างดี สมมติท่านชอบพระเครื่อง ท่านไปสร้างกลุ่ม Line Ad เลย กลุ่มพระเครื่องนะครับ หลังจากนั้นท่านน่ะโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับพระเครื่องนะ เช่นวิธีการดูพระ เบญจรงค์เป็นยังไง วิธีการดูพระปลอม ราคาพระแต่ละวันแล้วไปท่านคิดว่าเวลาเราไปชวนเชิญชวนคนที่อยู่ในวงการพระเขาจะเข้าไหม เข้า เพราะอะไรเราโพสต์ข้อมูลดีๆ เขาเข้ามาอยู่เขาได้รับข้อมูลดีๆ เขาก็เป็นสาวกเรานะฮะแล้วเราก็โพสต์สุดท้ายเขาก็จะมีความเชื่อว่าอ๋อคนที่โพสต์ข้อมูลหรือเจ้าของ Line Ad เนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านพระ แล้วเวลาท่านขายอะนะครับอะไรก็ขายได้ เพราะเขาเชื่อว่าท่านคือผู้เชี่ยวชาญ นี่คือการประยุกต์ใช้ Line Ad นะครับ กับ Line ธรรมดาตอนนี้ท่านใช้อยู่ทุกวันนะ Line ธรรมดาเนี่ยเราสามารถมันคล้ายๆ Facebook นะคือเวลาเรามีเพื่อนเรามันจะมีหน้า feed เห็นไหมเวลาเราไป feed เราก็จะเห็นว่าเพื่อนๆ feed อะไรอยู่นะครับผมได้พัฒนาโปรแกรมขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่าโปรแกรม Line Auto Post นะครับ Line Auto Post เนี่ยจะเป็นระบบที่ช่วยในการโพสต์ให้แทนตัวเรา สมมติเราทำงานประจำเนี่ยเฮ้ยจะเอาเวลาไหนไปโพสต์ตลอดเวลาถูกไหมบางที่บางองค์กรไม่ให้เล่นด้วย บริษัทพี่ให้เล่นไหม ฮะ บางช่วงเนี่ย <laughs> เออแต่ถ้าเราทำการค้ามันบางช่วงไม่ได้ถูกไหมมันต้องตลอดเวลานะครับรู้ไหมครับว่าคนเข้าไลน์ช่วงไหนมากที่สุด สามช่วงเวลาลองทายสิ อ่ะคิดว่าช่วงไหนมากที่สุด สาม เออ <laughs> ถูกต้องเพราะอะไรอ่ะคนทำงานก่อนออกจากบ้านท่านตื่นมาทำอะไรก่อนแรกครับ หาหาวหรือดูโทรศัพท์ <laughs> ดูโทรศัพท์ใช่ไหมดูไลน์ดูเฟซถูกไหมตอนเช้าก่อนไปทำงานเราก็เข้าไปอัปเดตหน่อยว่าวันนี้มีข่าวสารอะไรพอตอนเที่ยงนะเป็นไงฮะพอสั่งข้าวกินข้าวได้อิ่มท้องบางคนสูบบุหรี่บางเสร็จแล้วต้องหยิบอะไรหยิบโทรศัพท์นะก็ต้องดูไลน์ตอนเย็นเสร็จภารกิจก่อนนอนก็ต้องดูไลน์ดูโทรศัพท์มือถือเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสามช่วงเวลาจริงๆมันมีช่วงเวลาอื่นๆด้วยเขาบอกว่าถ้าจะประสบความสำเร็จอย่างน้อยนะคุณต้องโพสต์เจ็ดเวลา เจ็ดเวลานะครับ คำถามแล้วเราทำงานประจำอ่ะเราจะโพสต์เจ็ดเวลาได้ไง ถ้าคุณไม่ทำงานประจำคุณโพสต์ได้แต่ถ้าคุณทำงานประจำนะครับ ทำไม่มีทางได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวช่วยครับโปรแกรมโปรแกรมตัวนี้จะตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าให้คุณได้โดยอัตโนมัติเป็นปีเลยครับ สองโปรแกรมนี้สามารถที่จะไปโพสต์ในกลุ่ม ในไลน์คุณมีกลุ่มใช่ไหมเวลาเราไปเข้ากลุ่มอะไรไม่ไม่ใช่ Line at นะคือกลุ่มที่เขาไปรวมกันไปกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปเรื่องอะไรนะครับเราไม่ต้องใช้มือโพสต์เองนะครับใช้โปรแกรม run ครั้งเดียวเลยนะดีไหมอ่าเนี่ยคือเครื่องทุ่นแรงในการที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ